ตั้งกี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจตั้งกี่ครั้งที่เธอลาเดินเข้ามาร้องไห้ไม่ต้องมีคำอะไรมันก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่กระทำแม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกันแม้ข้างในจะอยากเจอเธอคือคนสําคัญฉันไม่เคยมีความสุข มีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ช้ำได้แต่รับรู้ความเป็นไปรักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วงหรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหาให้ฉันทนเงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไม่เธอให้ฉันทนเงาดีกว่าเขาไม่รักเธอปวดใจที่เธอมาหาถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเงายอมลำพังแม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในจอยากจะเธอคือคนสำคัญฉันไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ชำ้ำได้แต่รับรู้ความเป็นไปรักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วงหรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหวให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไม่เธอให้ฉันทนเงาดีกว่าเขาไม่รักเธอปวดใจที่เธอมาหาถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตา ฉันยอมเงายอมลำพังไม่ขอให้เธอลืมเขาเพราะเรารู้ดีแก่ใจเวลารักใครสักคนไปแล้วคงลืมไม่ไว้อย่างที่ฉันรักเธอเท่าน,านั้นให้ฉันทนเงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไม่เธอให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอปวใจที่เธอมาหาเธอการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพังขอทนเหงาเพียง 能堪。